เต้นนิดนึงฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นยิ้มได้โบกมือไหว้ขอบคุณอยู่เรื่อยๆเลยครับนี่มีบางจังหวะส่งจูบโบกไม้โบกมือต้อนรับแฟนคลับด้วยนะฮะสังเกตอาวุธในมือของนางสงกรานต์จิ๋วปีนี้ให้ดีตอนแรกพระหัตถ์ขวาเนี่ยต้องถือจักรพระหัตถ์ซ้ายถือสังใช่ไหมครับก็คือมือขวาถือจักรมือซ้ายถือสังแป๊บเดียวเท่านั้นแหละฮะ
ค่ะ ทำไมคะถืออะไรคะ
ส่งปืนฮะ
ฮะทรงปืนเลยมาดุดันมากเลย
ปืนฉีดน้ำสำหรับเด็กเล่นครับเพราะว่านางสงกรานต์จิ๋วของเราในปีนี้มีความคึกคักเป็นพิเศษเอาว่าอีกรอบแล้วโอ้โหน่ารักมากนี่หยิบปืนฉีดน้ำอาวุธคู่กายของนางสงกรานต์จิ๋วน้องแอบิเกลครับฉีดน้ำฉีดความสุขให้กับพี่น้องประชาชนลงจากเสลี่ยงขึ้นบนเวทีครับคึกคักเป็นพิเศษนี่ อาวุธคู่กายมินและคุณผู้ชมดูเอามาเต้นโยกเข้าจังหวะเลยกับบรรดาพี่ๆที่สวมใส่ชุดเป็นเหมือนกับ
ยักษ์ไหมคะอ๋อเขาไม่เล่นโขนหรือเปล่า
พญาครุฑ จริงๆแล้วนางสงกรานต์จะต้องทรงครุฑมานี่น่าจะเป็นแต่งตัวเหมือนกับเป็นครุฑเห็นเต้นนิดนึงฮะ
อ๋อนี่เป็นครุฑ ค่ะ
หลังจากนั้นยิ้มได้โบกมือไหว้ขอบคุณอยู่เรื่อยๆเลยครับนี่มีบางจังหวะส่งจูบโบกไม้โบกมือต้อนรับแฟนคลับด้วยนะฮะสังเกตอาวุธในมือของนางสงกรานต์จิ๋วปีนี้ให้ดีตอนแรกพระหัตถ์ขวาเนี่ยต้องถือจักรพระหัตถ์ซ้ายถือสังใช่ไหมครับก็คือมือขวาถือจักรมือซ้ายถือสังแป๊บเดียวเท่านั้นแหละฮะ
ค่ะ ทำไมคะถืออะไรคะ
ส่งปืนฮะ
ฮะทรงปืนเลยมาดุดันมากเลย
ปืนฉีดน้ำสำหรับเด็กเล่นครับเพราะว่านางสงกรานต์จิ๋วของเราในปีนี้มีความคึกคักเป็นพิเศษเอาว่าอีกรอบแล้วโอ้โหน่ารักมากนี่หยิบปืนฉีดน้ำอาวุธคู่กายของนางสงกรานต์จิ๋วน้องแอบิเกลครับฉีดน้ำฉีดความสุขให้กับพี่น้องประชาชนลงจากเสลี่ยงขึ้นบนเวทีครับคึกคักเป็นพิเศษนี่ อาวุธคู่กายมินและคุณผู้ชมดูเอามาเต้นโยกเข้าจังหวะเลยกับบรรดาพี่ๆที่สวมใส่ชุดเป็นเหมือนกับ
ยักษ์ไหมคะอ๋อเขาไม่เล่นโขนหรือเปล่า
พญาครุฑ จริงๆแล้วนางสงกรานต์จะต้องทรงครุฑมานี่น่าจะเป็นแต่งตัวเหมือนกับเป็นครุฑเห็น
อ๋อนี่เป็นครุฑ